ตัวอะไรเอ่ยนะเฮ้ยชักกี้โอ้โหมา ทุกคนตานี้เป็นตาแรกที่ผมเจอชักกี้นะ ก็เป็นตาแรกที่ผมมาเล่นเซอร์แล้วก็เจอชักกี้นะผมซึ่ง โอ้โห แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วนะทุกคนคือชักกี้มันโหดจัดเลยมันจุกยากเพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะทุกคน ขออนุญาตเสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องแต่ว่าตอนนี้ผมติด <laughs> โอ้โหผมติดตีเดียวล้มนะครับผมเพราะว่าเขาใช้ perk ใหม่ของชักกี้นะโอ้ยหอมแล้วมาเลยเหรอ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะ แต่ว่าถ้าเขาใช้ skill ตีผมเนี่ยผมจะไม่ล้มนะเขาต้องตีผมแบบธรรมดา โอเคหมดแล้วเดี๋ยวผมรอ support แล้วกัน เราเข้ามานี่เลยหรือเปล่าแล้วฉีกเลย ผมแนะนำนะผมการจุกชักกี้เนี่ยให้แนะนำว่าให้จุกแมสประมาณนี้ก็นะแบบแมสที่ผมอยู่เนี่ยอย่างเช่นแมสที่เพื่อนกำลังจุกอยู่เนี่ยผมไม่แนะนำนะผมก็คือมันเป็นแมสทึบนะซึ่งจะทำให้เราเนี่ยหลงไฟได้ง่ายมากยิ่งขึ้นโอ้โหมาแย่ละหันมาปะสวย <laughs> สวยเลยแบบนี้เปรี้ยงไปก่อน มา บอกว่าเขาจะไล่ผมนะครับผมถ้าเขาไล่ผมผมก็จะบอกทุกคนนะว่าแมสแบบไหนควรเล่นนะผม แมสแบบเนี้ยอย่างที่เพื่อนเล่นอยู่เนี่ยคือสามารถเล่นได้นะทุกคนผมไม่แนะนำให้เข้าแมสเทพแมสทึบอะไรพวกนี้ห้ามเข้านะทุกคนพยายามแบบเล่นประมาณแบบ safe zone ก็ได้นะ ก็ประมาณนี้จะโอเคที่สุดในการเล่นกับแช็กกี้นี่ครับทุกคน รอส่องไฟเลย อุ้ยโอ้โหเราหันหน้าไปฝั่งนั้นโอ้โหโถไม่ได้ทัน โอ้โหไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ส่องไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะรอให้เขามาไล่ผมดีกว่า จะดูว่าผมจะชุกได้หรือเปล่าเอ้ยโอ้โหผมลืมว่าผมติดอันนี้ด้วยว่ะ แย่ละ โอ้ยพุ่งมาอุ้ย เราตีปิงปิงแบบหนึ่งทีถ้าเขาตีผมแบบธรรมดาเขาจะตีผมทีครั้งเดียวล้มนะทุกคน โอ้เพื่อนวิ่งมาช่วยปะ เอาใครเราเอาเพื่อนเลย โอ้โหผมไปช่วยได้ปะเนี่ย โอเคผมน่าจะช่วยได้นะทุกคน เขาจะไปไล่เพื่อนยาวๆเลยอ่ะ ผมจะดึงเอาตายยากด้วยไง <laughs> ผมต้องการตายยากได้โปรดโอเคดึงเลย น่าจะกลับมาหรือเปล่า นี่ไงกลับมา 100% ซ้ำเลยไหม เหมือนจะอ๋อเอาคนนั้นอยู่บ้านเล็กโอเค ได้อยู่ ผมจะติดเครื่องดักฟังที่ นี่ดูได้ปะวะ น่าจะได้ปะ เอ้ยต้องแตะเครื่องก่อนเหรอใจเย็นอุ้ยโอ้โห ผมเปไปเลยเปไปเลย ซึ่งแบบถ้าชักกี้โดน stun ไม้หรืออะไรพวกนี้คือแบบมันจะส่องไฟยากมากนะทุกคนเพราะตัวมันเล็กอะตามผมอยู่ปะเนี่ยอุ้ยโอ้โหตามมา โอเคถึงเวลาที่ผมต้องจูกแล้วทุกคนเขาเอาผมละ เนี่ยผมแนะนำว่าให้หาแมสอะไรประมาณนี้นะผมทุกคนที่เราสามารถเห็นเขาได้ง่ายนะแต่ว่าชักกี้นี่ก็ยังมองยากอยู่ดีอะ มา ผมว่าตอนเขาไม่มีไฟอะจะมองง่ายมากยิ่งกว่าละถ้าเขาแบบมีไฟสีแดงอะจะทำให้เรามองยากนะเนี่ยแบบเนี้ย คือจะทำให้เราหลงไฟได้นะ แต่ว่าถ้าเขาหายตัวในแมสประมาณเนี้ยผมจะจูง่ายมากยิ่งขึ้นนะ เฮ้ยอะไรของเขาละ ตัวเล็กมากเลยโอ้โห แย่ละงกไม้ ใจเย็นโอเค <laughs> ตัวเล็กตัวเล็กมากโอ้โหมองยากมากเอ้ยโอ้โหแย่ละส่วนกระแสได้อยู่ โอเค ตัวเล็กจัดเขาน่าจะยัดมาแล้วนะผมคิดว่าผมเปเลยนี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งทีเนี่ยเห็นปะตัวเขาเล็กมากจนไม่สามารถส่องไฟได้เลยนะ คือต้องรอเขากระทืบไม้อะเราถึงจะส่องได้อะมันส่องยากจริง เหมือนจะทิ้งปะ น่าจะทิ้งนะทุกคนโอ้เขาไม่เอาผมละอุ้ยโอ้โหทิ้งก็บ้าละ ตามปะโอเคตามโอ้โห เข้าบ้านเล็กได้ไหมวะไม่ดีกว่าผมไม่แนะนำให้เข้าบ้านเล็กนะทุกคนพยายามให้เข้า safe zone หรือว่าแม้ประมาณนี้นะ ที่เราสามารถมองเห็นเขาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ ไปไหนแล้ววะเนี่ย หล่อนรอยเท้า อ๋ออยู่ตรงนี้โอเคโอเคมาอุ้ย หลบทันโอเค เมตรประมาณนี้พอเล่นได้นะเนี่ยเราสามารถมองเห็นเขาได้นะ เอาไง เนี่ยพยายามต้องอุ้ยโอ้โหมันมองยากจริงไปเลยแล้วกัน save ไปก่อนนะทุกคน เอาไงโอ้ยเก็บบาลานซ์เหรอเอ้ยมันจะทิ้งเลยว่ะโอเคทิ้งเลยครับพวกนั้น โห จุกยักษ์จัดเนี่ยถ้าเข้ามาในแมทเทพนี้คือแบบหมดสิทธิ์เลยนะเพราะว่าเขาสามารถหลอกไฟเราได้แบบง่ายๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมต้องรีบปั่นเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน มาวะโอเคมา เขาต้องพังเครื่องแน่ๆเดี๋ยวผมลองส่องดิว่ามันส่องได้หรือเปล่าเวลาเขาพังเครื่องอะ ส่องได้ปะ ส่องไม่ได้เอ้ยโอ้โหส่องยากจัด หลอกกระโดดไปหนึ่งที เรียบร้อย <laughs> หลอกกระโดดไปหนึ่งทีไง เดี๋ยวผมไปโอ้โหตรงนี้เล่นยากนะ ผมอาจจะเปไปเลยแล้วกันเพราะว่าโอ้ยกระตุกอะไรวะเนี่ยเปเลยแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้มันโดนหลอกไฟได้ง่ายนะทุกคน มาพยายามสังเกตรอยเท้าดีๆนะชักกี้มีรอยเท้าอยู่นะ ฉีกเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เรียบร้อย <laughs> เสร็จไปหนึ่งเครื่องเรียบร้อย ผมน่าจะโชคดีตรงที่ผมมีกัดไม้ด้วยมั้ง perk กัดไม้น่าจะทำให้เขาหลงง่ายมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเพราะว่า perk กัดไม้นี่ควรจะเอามารีใช้ใหม่นะเพราะว่า perk กัดไม้นี่บอกเลยทำให้ผมนี่รอดหลายหลายครั้งละ โอเคเหมือนเขาจะไม่เอาผมว่ะ แบบนี้ผมก็เปิดประตูแบบชิวๆเกมนี้น่าจะรอดนะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เหมือนเขาจะไปดูประตูฝั่งข้างบนนะ โอเคผมต้องเปิดประตูนี้ก่อน คือในตอนที่เขาเปิด skill stealth เนี่ยคือแบบหลอนจริงนะเพราะว่ามันมีรอยเท้าหลอกด้วย โอเคก้าวๆไว้ก่อน เขาน่าจะเล่นกันอยู่ฝั่งบ้านใหญ่แน่ๆเลยปะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนอะเดี๋ยวรอเขามาค่อยเปิดแล้วกันเดี๋ยวจะแบบเป็นการกดดันเพื่อนเกินไปนะ อุ้ยนี่ไงอุ้ยนิโคลัส มาเพื่อนฮิวให้ผมหน่อย ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน เราจะไปซ่าเอ้ยมาปะเนี่ย อุ้ยโอ้โหมา เอ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบโดน เกือบโดนโอ้โหถ้าเขาไม่หักโค้งนี่แบบยังไงก็โดนอะ โอเคครับผม GG ส่องไม่ได้จริงวะ ส่องไม่ได้จริงๆเลยเนี่ยโอ้โห เล่น10ตาเจอชักกี้10ตาโอ้โหช่วงนี้น่าจะฮิตน่าดูนะทุกคนอุ้ยออกมาแล้ว ใจเย็น แม้แบบนี้เล่นยากนะทุกคนต้องฉีกนะมาผมจะสอนวิธีการจู๊คชักกี้คร่าวๆนะเอาคร่าวๆก็พอ <laughs> ฉีกเลยครับผมคือแมสทึบเนี่ยไม่ควรเล่นนะแบบแมสพวกแบบทึบๆอะ โอเคเล่นจู๊คเด็กไปก่อน แล้วข้ามตามมาเลย safe zone แบบนี้น่าจะพอเล่นได้นะแต่ว่าอาจจะมองยากนิดนึงเพราะว่าหินค่อนข้างที่จะสูงนะ เนี่ยเราต้องดูดีๆนะแล้วก็สังเกตรอยเท้าดีๆนะแต่ว่าถ้าเขาเปิดโหมด stealth เนี่ย จะมีรอยเท้าหลอกต้องระวังด้วยนะครับผม อุ้ยอ๋อหลง เนี่ยขนาดผมยังหลงไฟเลยทุกคนมันตัวเล็กเกิน เดี๋ยวเราต้องฉีกไป ผมจะกลับไปเล่นตรงเขาเรียกอะไรจูเด็กนะทุกคน น่าจะทันอยู่ โอเคเพราะว่าตัวชักกี้เป็นตัวที่เดินช้าอยู่นะ ก็ไม่ได้เดิน 4.6 ก็น่าจะโอเคอยู่ โอเคน่าจะเข้า safe zone ไม่ใช่ดิโอ้โหน่าจะเข้าจูเด็กทันโอ้โห <laughs> พูดผิดพูดถูกไปเรื่อยละ ใจเย็นระวังด้วยนะเขาจะพุ่ง ลาก่อนไปไหนวะน่ะ <laughs> ควบคุมพลังตัวเองไม่อยู่ โอ้โห ไม่มีที่เล่นมาทุกคน ตรงไหนที่จะเล่นได้วะด่านเนี้ย ผมแนะนำว่าน่าจะตรงแมส safe zone ตรงเขาเรียกอะไรตรง combo ตรง LT น่าจะพอเล่นได้นะ ไปไหนวะเนี่ยอุ้ยโอ้โห เอาเรามือหลุดโอ้โห มือเปียกทุกคนช่วงนี้มันอากาศร้อนอ่ะโอ้โหจบเลย แล้วเพื่อนจะดึงผมเลยเหรอเขาเฝ้าผมนะ เพจเลยละกันสวยเพื่อนผมบอกให้ปะ เอาเพื่อนไม่วิ่งตรงอ่ะ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยผมนึกว่าเพื่อนจะวิ่งลงมาข้างล่างไงกะจะแบบวิ่งมาดักซะหน่อย ขอส่องไฟเล่นๆหน่อย ลองก่อน โอเคยังส่องได้อยู่นะ เดี๋ยวผมต้องฉีกออกไปก่อนนะเพราะว่า ถ้าผมดึงนี่ผมอาจจะล้มซ้ำได้เพราะว่าผมไม่มีแทงหลังนะทุกคน เฮ้ยถึงวะเนี่ย เรียบร้อยแล้วโดนตีไปก่อนหนึ่งที ดีที่มี <laughs> เปิดมือถือไม่งั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเหมือนจะทิ้งเลยว่ะเหมือนเขาจะเฝ้านะทุกคน เนี่ยไม้ตรงนี้สามารถเล่นได้นะ โอเค เขาดึงกันละตอนนี้เหลือ3เครื่องถือว่าโอเคอยู่นะเราไม่ได้เสียเปรียบมากนะเพราะว่าเราแค่โดนแขวนอะ ไม่ใช่เดี๋ยวแค่โดนแขวนสองเฟสเองอะ ผมหลอนเสียงอันนี้มากเลยวะเนี่ยผมว่าไม้ตรงนี้สามารถเล่นได้นะทุกคน เพราะมันเป็นรอบที่แบบยาวอะ ยิ่งถ้าเจอชักกี้บ่อยๆนี่ยิ่งต้องเอาตายยากไปบ่อยๆนะเพราะว่า <laughs> ตายยากน่าจะสามารถหลบ skill การพุ่งของชักกี้ได้นะเพื่อนฮิวก่อน ขอฮิวก่อนแล้วกัน เขาไล่ใครอยู่ปะเนี่ย เหมือนจะมาปะ ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยหอแล้วผมกระโดดถูกเวลาถูกจังหวะพอดี ผมหลอนมากเลยตอนเนี้ยโอ้โห แล้วพังเครื่องไปก่อนพังเครื่องไปก่อนมีการคุมเครื่องซะด้วย โอเคน่าจะไปแล้วปะ ผมขอไปปั่นก่อนแล้วกัน ต้องรีบปั่น เพื่อนปั่นได้เยอะแล้วล่ะ โอเคแล้วก็เอ้ยโหผมหลอนมากเลย <laughs> ไม่กล้าปั่นนะเอาจริง ไม่กล้าปั่น มา หลอนจริงหลอนจริง อ๋อโอเคเพื่อนจูอยู่ข้างบนก็ว่าอยู่ทำไมเสียงหัวใจมันเต้นแรงขนาดนี้ ผมว่ามุมนี้น่าจะทำให้ผมสามารถเห็นได้2ทางนะทุกคนต่อให้เขา stealth มาผมก็น่าจะเห็นตัวก่อนอะ ยกเว้นการที่เขาจะลงมาจากบันไดอะซึ่งไม่น่าจะทำได้นะเพราะว่าเขาต้องลงมาแขวนคน หลุดปะนะเพื่อน แล้วหลุดด้วยโอ้โหมีม้าแน่นอนใช่ปะ น่าจะมี perk ม้านะ แล้วลากมาด้วยไงประเด็นอะ เขาลากมาด้วยไงประเด็นอะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ้ย ซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่น่าจะมาหรอ โอเคงั้นเราก็ปั่นไว้กัน โอเคเสร็จไปหนึ่งเครื่อง stealth เอ้ยมาแล้วอุ้ยโอ้โหใจเย็น <laughs> ใจเย็น แล้วตามผมเลยโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นแม้ตรงนี้ดูนะว่าจะจุกได้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้มันเป็นค่อนข้างที่แบบ มันเป็นรอบยาวที่เราสามารถ combo ได้นะ โอเคหลอกไฟมาฝั่งนี้แล้วก็ combo ตรงนี้ได้นะ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็น กระโดดข้ามมาแต่ว่าก็ต้องตั้งสติดีๆนะ แอบมองยากนิดนึงตัวเล็กจัด เอาไง ฝั่งไหน ดูรอยเท้าเป็นหลักนะ ฝั่งไหนเอ่ยอุ้ยอ๋อทางนี้ เตียนไม่กระโดดหน้าต่างนะนี่ไงผมรู้ไงว่าเขาจะพุ่งใส่หน้าต่างนะทุกคนถ้าผมโหโดนหน้าต่างไม่น่ารอดนะเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหพับเฮ้ยเอาโอ้โหพับดีเลยซะด้วย ส่องได้ปะ มันเหมือนจะส่องได้เลยแต่ว่าต้อง <laughs> เล็งต่ำจัดๆเลยว่ะขอลองส่องอีกรอบดิ เปรี้ยงไปก่อนเอ้าเราตาบอด <laughs> โอ้โห ต้องหาโทเทมแล้วนะโอ้ดีที่เขายังไม่เจอผม เปิด skill เปล่า แล้วตายากสวนไปเลยโอ้โหเสียตายากฟรี <laughs> นึกว่าเขาจะตีมาเลยไง โอเคเขามี perk โทเทมไฟด้วยนะทุกคน แล้วสถานะอะไรของผมติดโอ้โห ฮิวช้าแล้วก็ มีโทเทมไฟอีก ผมว่าน่าจะยัดไม้นะผมพับเลย โอเคเพราะว่าเขามี perk ไอเนี่ย perk ที่แบบทำให้เราตาบอดนะทุกคนเวลาตันอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาน่าจะยัดไม้จะจัดเลยอะ โอเคเราฉีกก่อน ฉีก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 เหมือนจะไม่เอาแล้วนะโอเคเหมือนจะไล่เพื่อนนะทุกคน งั้นเราก็ จะรอส่องได้ปะ อยากรอส่องมากเลยอะ <laughs> ไฟฉายเหลือนิดเดียวตอนนี้เหลือแค่หนึ่งเครื่องนะแล้วก็มีคนปั่นให้อยู่แล้วก็น่าจะชิลได้อยู่ เครื่องนี้เหมือนจะเสร็จไปแล้ว โอเคเครื่องนี้เสร็จเราไปรอส่องไฟดีกว่า ได้ปะ โอ้โหมันน่าจะไม่ได้แล้วเนี่ยมุมเนี้ย ไม่ได้ทุกคน <laughs> มันติดต้นไม้ โอเค เอาแล้วเพื่อนลุมส่องด้วย เอาไงเอาระวางเลยคนนั้นน่าจะมี perk มานะ เขาก็เลยวางนะทุกคนเสานี้ไม่รู้ถึงหรือเปล่า เอาแล้วล้มสองโอ้โหแย่ละ ต้องไปดึงนะ แล้วกลับมาอุ้มคนนี้เลย ผมว่าถ้าคนนี้มี perk มาน่าจะหลุดนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะถึงเสานี้หรือเปล่าผมคิดว่าแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะหลุดนะ ไม่น่าถึงหรอกเพราะว่า perk มาน่าจะดิ้นแรงอยู่ โอเคผมจะดึงคนนี้ทันไหมเนี่ยมันฮิวช้าจัดเลยอะ นี่ไงหลุดจริงด้วย <laughs> โดน perk มาโอ้โห อยู่ทันไหมเนี่ยโอ้แล้วมาแล้ว แล้วชาร์จพุ่งชาร์จพุ่ง ใจเย็นเพื่อน โอ้ต้อง <laughs> มาเล่นตรงนี้อีกแล้วเหรอตรงนี้มันเล่นยากจัดเลยนะ ผม ไปเลยใครเขาสนไปเล่นจุกเด็กดีกว่า จุกเด็กมาเพื่อนโอ้ไม่เอาอ่ะโอเคดีที่มีเพื่อนมาดึงช่วยนะ เฮ้ยเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วโอเค เราลงไปอีกแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วทุกคน เราน่าจะรอดแล้วนะ แล้วเราก็ปั่นไปเลยปั่นไปก่อน ผมยังไม่หิวนะขอปั่นให้เสร็จก่อนแล้วกัน สวยครับผม จีผมว่าการเจอชักกี้เนี่ยเป็นอะไรที่รับมือยากมากเลยนะเพราะว่า มัน skill มันไม่ได้โหดมากนะแต่ว่ามันโหดตรงที่มันตัวเล็กนะครับผมก็เลยทำให้เราเนี่ยหลงไฟได้ง่ายนะซึ่งถ้าไปเล่นแบบแมทพวกแบบว่าแมททึบแมทเทพอะไรไหมคือแบบแทบจะจูไม่ได้เลยนะ แต่ว่าถ้า skill โดยรวมตัวนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน เนี่ยแหละจากที่ผมบอกว่ามันตัวเล็กอ่ะมันก็เลยทำให้เล่นยากมากยิ่งขึ้นนะ ที่ไหนเอ่ยเฝ้าหรือเปล่าวะเนี่ยถ้าชักกี้มาเฝ้าจะเป็นไงวะเนี่ยโอ้โหน่าจะปั่นน่าดูนะ โอเค ดึงก่อนเมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเสียงโทเทมไฟเลยปะ อยู่แถวไหนเอ้ยมาปะเนี่ย น่าจะกลับมาซ้ำ นี่ไงรอยเท้ามาละ น่าจะซ้ำเพื่อนนะ โอ้เพื่อนคนนั้นจะตายละหลอนรอยเท้านี่ไงอ๋ออยู่ข้างในโอเค ได้ยินเสียงโทเทมไฟ ขอแกะก่อนเอาแต้มหน่อยก็ดี เฮ้ยเพื่อน <laughs> เพื่อนลากมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหแย่ละ อย่าเจอผมนะผมเนียนๆแกะเลย อุ้ยโอ้โห กะจะเนียนๆซะหน่อยเออกระตุกกระตุกกระตุกอะไรวะเนี่ย เอาหายไปไหนวะเนี่ยโอ้แย่ละ บ้านเล็ก <laughs> หายไปไหนไม่รู้ฉีกก่อน ผมจะไปหาเพื่อนตรงบูนนะเพื่อนน่าจะนั่งฮิวกันอยู่ โอเคโอ้แล้วเขาเอาเพื่อน โอ้โหหลอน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 เสียงวิ่งจัดเลย โอเคเดี๋ยวผมจะไปตรงบูนให้เพื่อนฮิวไว้นะ ประตูน่าจะเกิดตรงนี้แหละ โอเคนี่ไงให้เพื่อนฮิวไว้ก่อน อย่างนั้นแต่ว่าเพื่อนคนนั้นตายแล้วทุกคนเราช่วยไม่ได้ละ เฮ้ยมันบูนลุกเองนี่หว่า มันผมนึกว่าบูนฮิวไงบูนลุกเองเฉยเลย โอเคตอนนี้น่าจะ GG แล้วทุกคน ส่วนใครที่เจอชักกี้แล้วแบบรับมือไม่ไหวหรือว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะว่าแบบปัญหามันคืออะไรกันแน่แต่ว่าในมุมมองของผมก็คือมันตัวเล็กแค่นั้นเนี่ยคือถ้ามันไม่ตัวเล็กคือเป็นตัวที่แบบจู๊คง่ายมากๆเลยนะตัวเนี้ย โอเคครับผม GG
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้